สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายในหัวข้อเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายนะคะ ก็คือการคาดการณ์หรือว่าการคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ เราก็สามารถที่จะได้เปรียบคนอื่นได้นะคะ ในเรื่องต่างๆนั่นเองนะคะ ลักษณะของการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ ที่จะสอนในเรื่องการวิเคราะห์นะคะ ก็คือการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ แล้วก็อันที่สองคือการทำนายเชิงหมวดหมู่นะคะ ตัวอย่างการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ ตัวอย่างเช่น การทำนายจำนวนนาทีที่จะใช้ในการรอนะคะ เพื่อจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ลักษณะของการทำนายในรูปแบบนี้นะคะ ผลการทำนายจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลขเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่านักเรียนวางแผนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลนะคะ อุณหภูมิของประเทศนั้นๆนะคะ มาวิเคราะห์นะคะ ว่าในช่วงเดียวกันนะคะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ในอดีตเนี่ย มีอุณหภูมิอยู่ที่กี่องศานะคะ เพื่อที่เราจะคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงเวลาที่เราจะไปได้นะคะ เราจะได้จัดเตรียมพวกเสื้อผ้าเนี่ย ได้เหมาะสมกับช่วงเวลากับอุณหภูมิของประเทศนั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวข้ามตัวอย่างถัดไปก่อนนะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ของเราเนี่ย เราจะใช้ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ โดยการใช้แผนภาพการกระจาย รวมถึงการลากเส้นแนวโน้มนะคะ เส้นแนวโน้มคืออะไร เส้นแนวโน้มคือเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ เส้นที่ลากผ่านตรงนี้ค่ะ ลากผ่านกราฟการกระจายนะคะ เรามาดูรูปแบบของการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีคือเราจะต้องมีข้อมูลของสิ่งที่เราสนใจนะคะ ตัวอย่างเช่นครูมีข้อมูลส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักตัวนะคะะเราเก็บข้อมูลนะคะ เราอาจจะเก็บข้อมูลส่วนสูงของนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เก็บน้ำหนักตัวของนักเรียนในโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะคะ ลักษณะดังนี้ พอเราได้ข้อมูลแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลนั้นมาสร้างคำทำนายนะคะ โดยการสร้างคำการทำนายนี้นะคะ ก็จะใช้การทำนายโดยใช้สมการเชิงเส้นนะคะ อ่ะ ถ้าเราสร้างคำทำนายได้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำนายได้นะคะว่าถ้ามีนักเรียนใหม่เข้ามานะคะ แล้วเขามีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ เขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโลกรัมนะคะ ซึ่งสมมุตินะคะ เขาอาจจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลกรัมนะคะ ซึ่งตัวน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการแทนค่าข้อมูลลงไปใน สมการที่เราได้นั่นเองนะคะ ลักษณะนี้คือการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ ในการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ เราสามารถที่จะทำนายได้ จาก สองรูปแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง การทำนายโดย การประมาณค่าจากเส้นแนวโน้มนะคะ กรณีที่นะคะ ตัว ข้อมูลที่เราจะใช้ในการทำนายค่ะ มันอยู่ในช่วงของกราฟ หรืออยู่ในช่วงของข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะ ประมาณค่านะคะ จากเส้นแนวโน้มได้เลยนะคะ แต่ถ้าช่วงของข้อมูลนะคะ ที่เราจะทำนายนะคะ มันอยู่นอกขอบเขตนะคะ ไม่อยู่ในในเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้สูตรนะคะ หรือว่าสมการเชิงเส้นเข้ามาช่วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะทำนายค่าโดยใช้สมการเชิงเส้นได้อย่างไรนะคะ อ่าซึ่งในการทำนายค่าโดยใช้สมการเชิงเส้นนะคะ ก็จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่ทั้งหมด สาม ขั้นตอนนี้นะคะ หนึ่ง คือนักเรียนจะต้อง พอตกราฟการกระจายขึ้นมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นแนวโน้มนะคะ และขั้นตอนที่สาม คือการทำนายค่าโดยใช้สมการเชิงเส้นนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ m คืออะไร m คือค่าความชันนะคะ ค่าความชันของเส้นแนวโน้มนั่นเองนะคะ ซึ่งหาได้จาก y หนึ่งลบ y สองนะคะ หารด้วย x สองลบ x หนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนค่า c ค่า c คืออะไรนะคะ ค่า c คือจุดตัดแกน y นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าเราจะมีวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างไรนะคะ อ่ะโอเค อันนี้คือตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายนะคะ ที่เป็นการทำนายเชิงตัวเลขนะคะ สมมุติว่าเราเป็นผู้จัดการศิลปินคนหนึ่งนะคะ แล้วเราต้องการที่จะ วางแผนในการโฆษณานะคะ โดยการดูข้อมูลจากยอดวิว แล้วก็ยอดไลค์นะคะ นี่ เรามีข้อมูลในการ ข้อมูล ยอดวิว แล้วก็ยอดไลค์ในแต่ละวันของศิลปินคนนี้อยู่นะคะ อย่างเช่นวันที่หนึ่งนะคะ เขา ไลฟ์สดนะคะ แล้วปรากฏว่ามียอดวิวอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม นะคะ หมายถึง ห้าหมื่นสามพัน ครั้งนะคะ มียอดวิวทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน นะคะ ส่วนยอดไลค์คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไลค์นั่นเองนะคะ พอเรามีข้อมูลนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งของการ ทำนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายนะคะ ก็คือ หนึ่ง สร้างแผนภาพการกระจายขึ้นมาก่อนนะคะ ให้นักเรียนใช้เมาส์ลากครอบชุดข้อมูลทั้งหมดนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราไปที่เมนูแทรกนะคะ แล้วเราก็ไปพอตกราฟการกระจายขึ้นมาค่ะ โอเค เราจะได้กราฟนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนมาทางนี้นะคะ อันนี้คือกราฟของเราค่ะ เดี๋ยวขอขยายนะคะ อ่า นี่คือกราฟของเราค่ะ กราฟการกระจายเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง แกน x ก็คือ ยอดวิวนะคะ ส่วนแกน y คือยอดไลค์อ่ะ เดี๋ยวครูขอเพิ่มชื่อแกนให้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ย ได้เห็นด้วยนะคะ ยอดวิว ส่วนแกน y คือยอดไลค์นะคะ ไลค์ เอาหนูกรันหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ไลฟ์ เค เอ อ่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน มาอันนี้คือยอดไลค์นะคะ ยอดการกดไลค์นั่นเอง อ่า พอเราได้กราฟหรือว่าแผนภาพการกระจายมาแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาคือให้ลากเส้นแนวโน้มนะคะ ในการลากเส้นแนวโน้ม ถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน Excel นะคะ เราจะใช้วิธีการแทรกรูปร่างนะคะ ที่เป็นเส้นตรงอันนี้ขึ้นมานะคะ รูปร่างเส้นตรงนะคะ โอเค เส้นแนวโน้มนะคะ ก็คือเส้นตรงที่ลากผ่านจุดที่อยู่บนกราฟนะคะ จุดที่อยู่บนกราฟ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูเพิ่มความหนาให้นะคะ เพื่อที่จะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ลักษณะของเส้นแนวโน้มนะคะ เขาบอกว่าจำนวนจุดนะตัวเส้นนะจะต้องลากผ่านจุดให้ได้เยอะที่สุดนะคะ และจำนวนจุดที่อยู่เหนือเส้นเนี่ยค่ะ จะต้องมีปริมาณใกล้เคียงกับจำนวนจุดที่อยู่ใต้เส้นนะคะ ถ้าเป็นเส้นนี้ใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะจุดที่อยู่เหนือเส้นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนะคะ แต่อีก สิบ กว่าจุดอยู่ใต้เส้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องปรับเส้นใหม่นะคะ ครูขอปรับเส้นใหม่เป็นแบบนี้นะคะ ขอปรับเส้นใหม่ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอนับจำนวนจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ข้างล่างมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะโอเค ประมาณใกล้เคียงกันนะคะ ข้างล่างมี สิบ ข้างบนมี เก้า นะคะ โอเค เส้นนี้น่าจะใช้ได้นะคะ หลังจากที่เรา ลากเส้นแนวโน้มเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือเราจะต้องใช้สมการเชิงเส้นนะคะ ในการทำนายค่านะคะ ซึ่งสมการเชิงเส้นของเรานะคะ ก็อยู่ในรูปแบบของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องทำการหาเลือกจุดนะคะ จุดสมมุตินะคะสองจุดนะคะ จุดนี้เอามาจากไหนนะคะ จุดนี้คือจุดที่อยู่บนเส้นนะคะ ที่ตัวเส้นเนี่ยมันลากผ่านพอดีนะคะ นักเรียนจะเลือกจุดไหนก็ได้ ตัวอย่างเช่น สมมุตินะคะ ครูบอกว่าครูจะเลือกจุดนี้นะคะ เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง นะคะ โอเคนะ และเลือกจุดนี้นะคะ เป็น เอ็กซ์ สอง แล้วก็ วาย สอง นั่นเองนะคะ โอเค เราเลือกจุดนี้นะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอมาร์คสีให้ก่อนนะคะ ว่าจุดที่ครูเลือกคือจุดนี้ อ่ะ มาร์คเป็นสีเขียวนะคะ เอาเส้นกรอบสีเขียวด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้คือจุดที่ครูเลือกนะคะ นี่ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้คือจุดที่สองนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ เราจะนับจากซ้ายไปขวานะคะ จุดที่หนึ่งคือจุดนี้นะคะ อ่ะ จุดนี้มีค่าเท่าไหร่ x ที่เท่าไหร่คะ เรา เราไม่ต้องกะประมาณนะคะ เรามาดูที่กราฟที่อยู่มุมซ้ายได้เลย อันนี้คือ x ที่ยอดวิวอยู่ที่ อ่า ประมาณ สิบ กว่าไม่ถึง ยี่สิบ นะคะ อ่า เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันคือค่านี้ค่ะ มียอดวิวนะคะ อยู่ที่ สิบเก้าจุดหก นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ หกจุดห้า นั่นเองนะคะ โอเค เราเอาค่านี้มาเขียนลงในจุดสมมุติที่หนึ่งนะคะ x ของครูคือ สิบเก้าจุดหก นะคะ y ของครูนะคะ y หนึ่ง ของครูคือ หกจุดห้า นั่นเองนะคะ โอเค จุดที่สองของครูนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่านะคะ ก่อนที่จะถึง สามสิบ นะคะ ยี่สิบ กว่าก่อนที่จะถึง สามสิบ มันมีค่าน่าจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดหก แล้วก็ สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ เดี๋ยวนะ มันมี สอง จุดนะคะ ยี่สิบเก้า อ่ะ น่าจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ เพราะว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ก่อนจะถึง สามสิบ นะ โอเค เป็นค่านี้นะคะ ยี่สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ สิบจุดห้า นะคะ อ่ะ เราใส่ข้อมูลลงไปเลย ยี่สิบเก้าจุดสอง อ่ะ แล้วก็ สิบจุดห้า นะคะ นี่คือจุดสมมุติที่เราเลือกนะคะ ที่อยู่บนเส้นแนวโน้มพอดีนะคะ อ่ะ ในการหาค่า m นะคะ โดยใช้สูตร y สอง ลบ y หนึ่ง หารด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง นะคะ เวลาเราพิมพ์สูตรลงไปนะคะ นักเรียนพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ วงเล็บเปิดนะคะ y สอง ของเราในที่นี้ก็คือ สิบจุดห้า นะคะ ลบด้วย y หนึ่ง ก็คือ หกจุดห้า นะคะ หารด้วยนะคะ สัญลักษณ์ในการหารคือ slash นะคะ วงเล็บเปิด x สอง ของครูในที่นี้คือ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ ลบด้วย สิบเก้าจุดหก นั่นเองนะคะ วงเล็บปิด เสร็จแล้วกด enter ได้เลยค่ะ ค่า m ของครูนะคะ ก็จะมีค่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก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  นะคะ โอเค เดี๋ยวครูลดจำนวนทศนิยมลงนะคะ ให้เหลือเพียงแค่สองตำแหน่งนะคะ ดังนั้น m ของครูก็จะมีค่า ศูนย์จุดสี่สอง นะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่า c นะคะ ค่า c หาได้จากอะไรนะคะ ค่า c หาได้จากการแทนค่านะคะ ข้อมูลนะคะ การแทนค่าข้อมูลลงไปในสมการนะคะ y ลบ y หนึ่ง นะคะ เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง นะคะ อ่ะ y หนึ่ง กับ x หนึ่ง คือค่าที่เราจะแทนค่าด้วยจุดสมมุติของเรานะคะ นักเรียนจะเลือกจุดที่หนึ่ง มาแทนค่า หรือจะเลือกจุดที่สองมาแทนค่าก็ได้นะคะ เลือกจุดไหนก็ได้ ในที่นี้ขอเลือกจุดที่ จุดที่ไหนดี จุดที่สองนะคะ โอเคนะ ใช้จุดที่สองในการแทนค่านะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอแทรก ตรงนี้ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ เพื่ออธิบายเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวขอแทรกข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ อ่า โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแทนค่าลงไปนะคะ y เราไม่รู้นะคะ เราก็ติด y ไปเลยนะคะ y ลบ y หนึ่ง ในที่นี้คือเนี่ยค่ะ ตัวจุดที่สองที่เราเลือกนะคะ y มีค่าเป็น สิบจุดห้า นะคะ นักเรียนพิมพ์ลงไปเลยนะคะ เท่ากับ m m ของเราหาได้แล้วใช่ไหมคะ m ของเราคือ ศูนย์จุดสี่สอง คือตัวนี้นั่นเองนะคะ คูณด้วยนะคะ คูณด้วย x นะคะ x ที่เรายังไม่รู้ ลบด้วย x หนึ่ง นะคะ x หนึ่ง ในที่นี้คือ ยี่สิบเก้าจุดสอง นั่นเองนะคะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ แทนค่าในสมการนะคะ แก้สมการนี้นะคะ อ่ะ y เท่ากับนะคะ โอเค y เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสี่สอง x นะคะ ลบด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอคำนวณข้างนอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอคำนวณข้างนอกนิดนึง อ่า ตัว สี่จุดสอง เนี่ยค่ะ มันจะคูณกับ x นะคะ เราก็จะได้ ศูนย์จุดสี่สอง x นะคะ และ ศูนย์จุดสี่สอง คูณกับลบ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ ได้เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวขอคำนวณข้างนอกนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง คูณกับ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบสองจุด สองหกสี่ นะคะ โอเค ลบกับ สิบสองจุดสองหกสี่ นะคะ แล้วเราก็จะทำการย้ายนะคะ เราก็จะทำการย้าย ลบสิบมาฝั่งนี้นะคะ ย้ายลบสิบนะคะ จากลบกลายเป็นบวกนะคะ โอเคนะ บวกด้วย สิบจุดห้า นะคะ อ่ะ โอเค แก้สมการต่อนะคะ ดังนั้น ตัว สิบสอง จุดสองหกสี่ นะคะ ลบ สิบสองจุดสองหกสี่ บวกกับ สิบจุดห้า แล้วได้เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวขอคำนวณข้างนอกให้ดูนะคะ ลบ สิบสองจุดสองหกสี่ บวกกับ สิบจุดห้า นะคะ มีค่าเท่ากับ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดหกสี่ นะคะ ดังนั้น y ของเราก็จะมีค่านะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง x นะคะ ลบ กับ หนึ่งจุด เจ็ดหกสี่ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวขอ ขอลบอีกรอบหนึ่งนะคะ ครูก็ลืมไปแล้วว่าเท่าไหร่เนาะ โอเค ถูกต้องค่ะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ ค่า c ของเรานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ค่า c ของเรานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่ะ ขอแทรกให้ดูนิดนึงนะคะ อ่ะ c ของเรานะคะ ดังนั้นค่า c ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ ค่า c คือตรงไหน ค่า c คือตรงนี้ค่ะ จากสูตร y เท่ากับ mx บวก c นะคะ นี่คือค่า m x และบวก c ค่ะ ค่า c ของเรามีค่าเท่ากับ ลบ หนึ่งจุด เจ็ดหกสี่ ค่ะ นี่คือค่า c โอเคนะ อ่ะ แล้วสมการของเราคือสมการไหน คือสมการนี้ค่ะ นี่คือสมการที่เราจะใช้ในการแทนค่าข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดู คำถามนะคะ ที่เขาอยากรู้ เขาอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าวันนั้นมียอดวิวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครั้งนะคะ จะมียอดไลค์เท่าไหร่นะคะ ถ้ายอดวิวที่ สองแสนห้าหมื่น ครั้งนะคะ มันคือจุดไหนบนกราฟ อ่ะ เดี๋ยวขอมาร์คให้ดูนะคะ อ่ะ สองแสนห้าหมื่น นะคะ คือจุดนี้ค่ะ ขอมาร์คเป็นจุดสีแดงนะคะ สีเหลืองดีกว่าเนาะ สีเหลือง นะคะ อ่า นั่นคือจุดนี้นะคะ นี่ สองแสนห้าหมื่น ค่ะ รูปแบบการพิจารณานะคะ รูปแบบที่หนึ่งคือ ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลที่อยู่ในช่วงของกราฟนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะพิจารณานะคะ โดยใช้เขาเรียกว่าการประมาณค่าได้เลยนะคะ ที่ยอดวิว สองแสนห้าหมื่น นะคะ จะมียอดไลค์อยู่ที่เท่าไหร่คะ ยอดไลค์อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ในช่วง แปด กว่าๆนะคะ แปด กว่าๆแต่ยังไม่ถึงสิบ โอเคปะ อ่ะ แปด กว่าๆนี่คือเนี่ยค่ะ ประมาณ แปดพัน กว่าไลค์นะคะ แปดพัน กว่าไลค์แต่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ โอเคไหมอ่า นี่คือการประมาณ แต่ถ้าเราคำนวณจากสูตรอันนี้ค่ะ นักเรียนก็แทนค่าลงไปได้เลยนะคะ อ่ะ เครื่องหมายเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง นะคะ เดี๋ยวขอใส่วงเล็บให้นิดนึงนะคะ คูณกับนะคะ สัญลักษณ์ในการคูณคือดอกจันนะคะ x ในที่นี้คือ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เพราะหน่วยคือหมื่นไลค์นะคะ โอเคไหม อ่ะ เสร็จแล้วคูณได้เท่าไหร่นะคะ ลบด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหกสี่ นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ แปดจุดเจ็ดสามหก ไลค์นั่นเองนะคะ ก็คือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ไลค์นั่นเองนะคะ ถ้าเราประมาณค่าจากกราฟนะคะ เราจะรู้ว่ามันคือ แปดพัน กว่าๆ แต่เราจะไม่รู้ว่ามันคือ แปดพัน เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ เราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าครูอยากรู้นะคะ ว่าวันนั้นถ้ามียอดไลค์ที่ ห้าแสน ไลค์นะคะ จะมียอดวิวที่เท่าไหร่ อ่ะ ห้าแสน ไลค์เนี่ย มันอยู่นอกขอบเขตของกราฟแล้วใช่ไหมคะ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ห้าแสน ไลค์นะคะ เนี่ย มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเราประมาณค่าจากกราฟ เราประมาณไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่นอกขอบเขตเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย นะคะ เราไม่สามารถที่จะตัดแกน y ได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปในสูตรเลย โอเคนะ อ่ะ โอเค ตัวอย่างถัดมา อ่ะ เดี๋ยวขอ copy นี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามียอดวิวอยู่ที่ ห้าแสน ไลค์นะคะ ประมาณ ห้าแสน ไลค์นะคะ จะมียอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ อ่า สูตรของเราคือ เนี่ยค่ะ สูตรสมการเส้นตรงนะคะ คือ ศูนย์จุดสี่สอง นะคะ คูณด้วยยอดวิวที่เราอยากรู้นะคะ x ที่เราอยากรู้ก็คือ ห้าแสน ห้าแสน คือ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบหมื่นครั้งนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วลบด้วยนะคะ เสร็จแล้วลบด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหกสี่ นะคะ กด enter ค่ะ นี่ ถ้าวันนั้นมียอดวิวที่ ห้าแสน ครั้ง ยอดไลค์จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสองสามหก พันครั้งนะคะ ก็คูณพันเข้าไปนะคะ คูณพันเข้าไป จะอยู่ที่ประมาณกี่ไลค์คะ เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบหก ไลค์นั่นเองนะคะ โอเคไหม แต่เวลาตอบก็ไม่ต้องคูณพันให้ครูนะคะ ก็คือ สิบเก้าจุดสองสามหก พันไลค์นั่นเองนะคะ โอเค นี่คือตัวอย่างของการทำการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงตัวเลขนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนไปที่ Google Classroom นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง นะคะ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ โดยการทำนายเชิงตัวเลขตามโจทย์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ลักษณะการ วิเคราะห์ก็ทำตามนี้เลยนะคะ ก็สเต็ปก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สร้างแผนภาพการกระจาย ลากเส้นแนวโน้มนะคะ แล้วก็คำนวณหาค่าสมการเส้นตรงนะคะ y เท่ากับ คำนวณหาค่าสมการเชิงเส้นนะคะ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยว เราพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ